ตอนนี้ผมอยู่สถานีมหาดไทยนะครับ มองไปข้างล่างนะฮะ ถนนลาดพร้าว โอ้ my god รถติดนะครับ ยาวเลยฮะ ยาวยาวแล้ว แต่ดูมอเตอร์ไซค์นะครับ เขาจะอยู่เลนกลาง ถือว่าสะดวกสบายนะมอเตอร์ไซค์เนี่ย เออ แต่ดีกว่าเนาะ เนี่ยมาแล้ว ถ้าใครจะไปลาดพร้าวสำโรงก็นั่งรถไฟฟ้าเลย ไม่ต้องพะวงรถติดนะฮะ และก็จากสำโรงจากลาดพร้าวก็มาแล้วเหมือนกัน ชั่วโมงเร่งด่วน ห้า นาทีต่อคันเนาะ ซึ่งเขามาเจอกันตรงสถานีมหาดไทยไม่รู้เขาทักกันหรือเปล่า ถ้ารถเมล์เขาก็ทักเนาะ เออ ไม่มีคนขับนี่หว่า แล้วใครจะทักล่ะ เออ สวนกันตรงนี้เลย แหม คันหนึ่งออกคันหนึ่งเข้า ไป ไป ไปกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถ โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.